ต้องรู้แค่นี้แหละที่หนูกลับเองได้
เออเข้าไป
พี่เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผม เองด้วยนะเดินทางปลอดภัยนะกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพและปลอดภัย รู้ไหม
ค่ะ
คิดถึงก็มาหานะ
ค่ะ
ก็ถ้าคิดถึงนะก็กลับมาหากันนะ เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
เดินทางก็ถ้ามืดนะก็เปิดไฟฉายด้วยนะ มีไฟฉายแล้วก็มีดด้วยนะ
หิวก็กินขนมขนมนะ แล้วมีนมด้วยนะ บายบายน้องมอสบายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เราก็รวมตัวมาทั้งหมดสามคนนะครับ
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
แล้วก็พี่จินดานะครับ
ก็ผมสวัสดีครับ ก็น้องเนี่ยไม่กล้าเปิดหน้าเนาะ
ครับผม
ผมพยายามให้เปิดให้แกก็ก้มตลอดเลยนะครับผม
ใช่ ครับผม ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะไปส่งน้องฟ้าใสนะครับผม
ใช่ครับผม น้องฟ้าใสเนี่ยอ่าบ่นคิดถึงฝั่งนู้นนะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงเขาอยากกลับบ้าน
ใช่
เขาบอกผมตั้งแต่เมื่อเช้าแหละ แต่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งกลับนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ย พี่
จะไปส่ง
กลับไปส่งรอน้องมอสแล้วก็พี่ข้าวโพดกลับมาก่อน นี่ผมก็เพิ่งจะไปรับน้องจากอ่าไร่มานะ ก็กลับมานี่นะครับผม
ใช่
ก็จะพาน้องเนี่ยกินข้าวกันก่อน แล้วก็ค่อยออกเดินทางพาไปส่งน้อง อ่าที่อ่าป่าเนาะ
ใช่ครับผม
<coughs> ก็เหตุผลหลักๆที่น้องบอกว่า ก็คือคิดถึงคิดถึงทางนู้นนะ ก็เลยให้ผมกลับไปส่งแค่นั้นจริงๆ
ใช่
ส่วนอ่าผมบอกว่าแล้วอ่าจะกลับมาไหมจะกลับมาที่นี่ไหมเขาบอกว่าเขาจะกลับมานะ ถ้าเขาคิดถึงที่นี่เขาบอกว่าเขาจำบ้านผมได้ ผมก็โอเคสบายใจ ตอนที่อ่าผมอ่าตอนที่น้องบอกอย่างนี้ ผมก็เลยเออโอเคสบายใจละ
ใช่ครับผม
อย่างน้อยน้องก็บอกเหตุผลแล้วนะครับผม
ครับ
ส่วนหน้าเนี่ย ผมขอดูหน้าตั้งแต่ แกเนี่ยยังไว้ผมยาวจนถึงผมสั้นขอ ขอแบบเปิดหน้าหน่อยได้ไหมแกแกไม่ให้เปิดนะทุกคน แกก็จะพยายามก้มตลอดอยู่นะ
ใช่ครับ ครับผม
ผม
ไปโอเคครับผมเดี๋ยวเรา เดินทางไปกันต่อเลยครับผม ไป
ไปเข้าใจ
ไป ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียม ของให้กับน้องฟ้าใสเล็กน้อยๆนะ
ใช่ก็มีของกินเล็กน้อยแล้วก็เสื้อผ้านะครับผม
ใช่ เสื้อผ้านี้ใหม่ๆเลยนะทุกคน
ใช่เสื้อผ้าใหม่ๆแล้วก็มีอ่าแม่อ้อมเนี่ยที่ เอฟ ซี เนี่ยแม่อ้อมเนี่ยเป็นคนส่งมาให้ผมนะ ก็ส่งให้อ่าน้องมอสนะครับโพดก็พอนี่ครับผม
ใช่
ผมก็อ่าต้องขอบคุณแม่อ้อมมากๆนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ที่ส่งของมาให้นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ส่งของมาแล้วก็อ่าเอามาแบ่งปันน้องๆด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
อ่าน้องฟ้าใส อันนี้ของเองนะ มีเสื้อผ้าใหม่ๆเลย ไม่ต้องขนาดนั้นนี่
นี่
ไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ใช่
หน้าตาก็สวย ไปพร้อมยัง
เอาละ
พร้อมกลับบ้านยัง
ค่ะ
กินข้าวอิ่มไหม
กินข้าวอิ่ม
เราให้น้องกินข้าวแล้วนะ
อร่อยไหม นี่มีขนมของเองที่เองชอบด้วยนะ
อร่อย
นี่เต็มเลย ก็เสื้อผ้าใหม่ๆนะ เอาเก็บไว้ด้วยนะรู้เปล่า
ค่ะ
ถ้าคิดถึงพวกพี่ก็กลับมาหาพี่ได้ตลอดเวลาเลยนะ
ค่ะ
ไปมา
ไป ไปทุกคน
พร้อมนะ
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อมลุยนะ
พร้อม
พร้อมค่ะ ไป
พร้อมค่ะไปทุกคน เดี๋ยวต้องเดินไปอีกไกลเลยนะทุกคน
ครับผม เดี๋ยวว่าเราจะเดินตามทางนี้ก็ค่อยอ่า
ครับผม
เลี้ยวไปทางอ่าป่านะครับผมต้องเดินป่าอีก
ป่า ไปทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงป่าแล้วนะ
ก็ไม่มืดมากนะ
ใช่ เห็นแล้วนะทุกคน
จริงๆอะผมชวนน้องนะว่า อ่านอนกับพี่สักคืนไหมเดี๋ยวค่อยอ่า ไปของยืนยันที่จะกลับนะผมบอกว่าเยอะมากแล้วจะกลับจริงเหรอบอกกลับจริงแต่จะขอนอนที่อ่า บ้านอ่ากระต๊อบ หลังนั้นนะทุกคน
ใช่ทุกคน
ผมก็บอกโอเคตามใจอ่าน้องแล้วกันนะ แต่ก็เป็นห่วงความปลอดภัยนะทุกคนอาจจะนอนเป็นเพื่อนน้องก่อนนะทุกคน แล้วก็ <coughs> ยายปอบผมขาวเนี่ยผมไปหากับน้องอะแกเนี่ยไม่อยู่อ่าไม่อยู่นะอ่าก่อนที่ผมเคยไปหายายปอบเขาเนี่ยแกไม่อยู่ตรงนั้นนะเขาบอกว่ายายเนี่ยอ่าลงไป
ใช่
ลงไปธุระข้างล่างนะ ก็เลยไม่ได้เจอยายแต่ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอ่าอ่าน้องฟ้าใสเนี่ยกลับมาเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยพาน้องเนี่ยกลับไปหาทุกคน
เข้าไป เข้าไป
ไปฟ้าใส
ไป โอ้
โอ้ไม้มันขวางเนี่ย
ใช่
เดินข้ามเลยฟ้าใส เดี๋ยวไหว้สักการะกันนะ ไหว้สักการะกัน
ไป
ทองงามมากเลยคน ธรรมชาติออร์แกนิกออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ออร์แกนิก
ไปกะเพราใช่ไหม
ใช่ต้นกระเพรา แล้วก็มีพี่พี เอฟ ซี บางคนเม้นบอกว่า เอ่อบ้านหลังนี้เนี่ย เอ่อแกบอกว่ามีคนอ่าลี้ภัยเนี่ยมาอาศัยอยู่นะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าทุกคน
อืม
แต่ผมว่าใช่นะแกเนี่ยน่าจะยังอ่าน่าจะไป อ่าหาของกินของป่าหรือเปล่านะเพราะว่ามีเครื่องของของใช้อยู่นะ
อืม
ก็มีพวกเสื้อผ้าด้วยทุกคน เนี่ยมี ไฟด้วย ก่อกองไฟนะรอยใหม่ๆนะทุกคน
ใช่ลุง
แต่ผมก็ไม่อยากให้น้อง ฟ้าใสนอนเนี่ยเพราะว่า กลัว น้องเนี่ย จะได้รับอันตรายนะทุกคน ไม่รู้ว่าคนลี้ภัยที่มานอนเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ มามานี่มา ไปขึ้นบ้านไปคุยนั่งคุยกันแป๊บนึงแล้วก็ จะไปส่งน้องยืนยันว่าจะให้น้องนอนนี่นะทุกคนเพราะมีคนลี้ภัยนอนอยู่นี่นะ ฟ้าใส
ค่ะ
เป็นไงบ้างตอนนี้รู้สึก
ดีขึ้น
โล่งดีขึ้นโล่งขึ้นนะ แล้วเออเองกินข้าวอิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มค่ะ อิ่มแน่นะ แน่ใจนะ
แน่ แน่ใจค่ะ
โอเค เองเองไปเนี่ยเอง คิดถึงพวกพี่ไหม
จริงค่ะ
ยังไงเองก็รีบๆกลับมานะถ้าคิดถึงพวกพี่นะรู้เปล่า
ค่ะ
แต่ยุงเยอะเหลือเกินอ้าวพี่ลืมบอกไปว่าอ่ะ
ใช่ทุกคน
ให้เองเนี่ยทายากันยุงด้วย มีเสื้อแขนยาวอยู่นะ ถ้าออกจากนี้อ่าถ้า ออกจากป่าจากนี้ไปอ่ะเองก็ต้อง ใส่เสื้อแขนยาวนะ อ่ะยากันยุงพี่ให้เองหลอดหนึ่ง ทาตัวบีบบีบทาตัวเลย บีบทาแขนเลย
ยุงเยอะนะ ยุงเยอะนี่ต้องให้น้องทายากันยุงนะ
อ่ะอย่างนี้ขยี้ขยี้มือก่อนแล้วก็ค่อยทาขยี้ขยี้แล้วก็ทาทั่วๆมือ ทาสองข้างเลย โอเค
ปิดเลยนะ
เดี๋ยวปิดด้วยแล้วก็ใส่กระเป๋าไปนะ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางไป อ่าอย่างหมู่บ้านน้องก็จะไปส่งน้องครึ่งทางนะครับผมไป
ไป
ไปทุกคน ก็ มีคนลี้ภัยมาอยู่ที่นี่นะแล้วก็ไม่อยากให้น้องฟ้าใสเนี่ยที่จะพักที่นี่นะทุกคน เพราะว่าแก แกอ่า ลี้ภัยมาก็ลำบากก็คงไม่อยากให้ใครมารบกวนนะทุกคน แต่ว่าเออมีจริงๆนะเราเจอพวกของใช้อะไรด้วยนะทุกคนเราก็ไม่อยากจะวุ่นวายแกนะ ให้อ่าแกนี่น่าจะ ตอนนี้ไม่เจอแกน่าจะไม่อาบน้ำก็ไปหาของปูของป่ากินนะทุกคนพอเจอรอย ไฟเนี่ยเพิ่งไม่นานนี้เองนะครับผม ไปน้องมอส เดี๋ยวรอน้องมอสก่อนนะฟ้าสายรอพี่ก่อน จริงๆน้องเนี่ยจะนอนที่นี่นะผมไม่ให้นอนนะทุกคน ไม่รู้ว่าคนลี้ภัยเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่นะ ไป <coughs> เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเอ็งอย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะ
ค่ะ
เอ็งกล้ากลับเหรอ
ค่ะค่ะ
ถ้ามืดน่ะ เอ็งส่องไฟฉายเลยนะ
ค่ะ
กระเป๋ามันไฟฉายนะ
มีไฟฉาย ครบไหมครบมือ
ใช่
ไฟชูไฟแช็กนี่นี่ครบมือทุกคน แต่น้องก็คงชินกับการเดินป่าด้วยเขาถึงใจกล้าขนาดนี้นะ
ใช่ ก็เย็นมากเลยนะ
เย็นมากๆอะ ยังไม่มืด ดูดูเหมือนจะ ในกล้องผมไม่รู้สว่างหรือเปล่านะแต่พอมันยังไม่มืดมากทุกคน
ใช่
ไปน้องมด ไม่เอาบอก
พี่ ต้องหนูแค่นี้แหละจะหนูกลับเองได้
เออเข้าไป
พี่เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมเองด้วยนะเดินทางปลอดภัยนะกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพและปลอดภัย รู้ไหม
ค่ะ
คิดถึงก็มาหานะ
ค่ะ
พี่กลับแล้วนะเองแน่ใจนะกลับได้
กลับได้ค่ะ
เองไม่ต้องเกรงใจพี่นะมีอะไรเองบอกพี่ได้นะอยากให้พี่ไปส่ง ถึงบ้านเลยก็พูดมาพูดมาได้ไม่ต้องกลัวนะพี่ก็เหมือนพี่เองคนหนึ่งรู้ไหม
ค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
น้องมดคุยอะไรกับน้องหน่อยไหม
ก็ถ้าคิดถึงนะก็กลับมาหากันนะ
เดินทางปลอดภัย
ก็เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
เดินทางก็ถ้ามืดนะก็เปิดไฟฉายได้นะมีไฟฉายแล้วก็มีดด้วยนะ
หิวก็กินขนมขนมนะ แล้วมีนมด้วยนะ บายบายน้องมดบายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวมาไว้กันไว้เจอกันใหม่นะเดินทางที่ปลอดภัยนะบ๊ายบาย
บายบาย โอเคทุกคน พอน้องยืนยันที่จะกลับนะแล้วก็ ไม่ให้ผมไปส่งนะให้ผมส่งแค่ครึ่งทางนะทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะต้องรีบกลับเหมือนกันแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะมืดเอาทุกคน
ใช่ครับผม
ก็ พี่ๆท่านไหนที่รับชมคลิปนะคะผมว่าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมกับน้องมอสด้วยนะคะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม
ครับผม ครับ
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมบายครับ